น่ะ เชื่อว่าเราเข้าบ้านน่ะต้องทำไง ดูแลลูกบ้านได้ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ ถ้าไม่พอก็ อยู่ยาวๆอ่ะ เป็นหัวเรือเป็นพ่อบ้านเนี่ยทำแบบนี้ดู ถ้าอยู่แบบเนี้ยไม่มีปัญหาแล้ว
เออทำไป เสร็จแล้วเอาขยะไปทิ้งด้วย
พูดคุยอะไรแบบนี้
เอาขยะไปทิ้ง
ทิ้ง
ให้หมด แล้วก็เนี่ยทำให้ดีทำให้สะอาด เออ แค่นี้แหละ
อะไรวะ
กวาดด้วย กวาดด้วย เก็บ
วาดอะไรวะ
หม้อไปล้าง หม้อไปล้าง
อะไรวะ ล้างอะไรวะ
เออ
นี่ก็เยอะแล้วเนี่ย
เออ ดีมาก
ค่ะ พูดอะไรวะ
เออ
เออ
ล้างให้หมด
เออ
เออ ทำให้หมด
ค่ะ
ทำให้สะอาด
ค่ะเมียขา
อะไร
ค่ะ ล้างอยู่เนี่ยเห็นไหมอ่ะเห็นไหมงงแล้ว